สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับก็วันนี้จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิ เช้าบ่าย VIP นะครับรอบปกติไม่มีนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ลงแนวทางรอบ VIP ให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับเมื่อวานนี้ผมเสียดายมากๆนะครับพี่ๆนะครับเมื่อวานนี้แนวทางหลุดนะครับแต่ว่าคำว่าเสียดายคือ มันเฉียดแต้มเดียว ตั้งแต่รอบเช้านะครับเมื่อวานนี้ เพราะว่าผมให้ตัวเน้นไปนะครับ เมื่อวานนี้ผมเน้น56ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับพี่ๆดูนะครับเนาะ ก็ เอาในรอบปกติก่อนนะครับ8 7 8 7 5 7 0เนาะนะครับเนี่ยออก75ผมให้ไป56นะครับก็ผิดแต้มเดียวแล้วตัววิ่งนะครับผมให้วิ่ง5วิ่ง8นะครับพี่ๆก็ถามว่าตัวเด่นผมก็มานะครับแต่ว่ามาสลับที่เฉยๆนะครับผมเนาะมาสลับที่เฉยๆนะครับผมถ้าเป็น785นะครับเนาะ785ของเราก็ยังจะมาเข้าตัววิ่งตัวรูดนะครับในรอบนี้มาแค่ตัววิ่งนะครับพี่ๆน่าเสียดายมากๆเลยนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายก็เหมือนกันนะครับ946นะครับพี่ๆเนี่ย ก็ผมเน้นไปที่56นะครับก็ออก46นะครับแต้มเดียวแต่ว่าถ้าเกิดใคร ติดตามแนวทางเลขทูบนะครับอันนี้แตก3ตัวนะครับเลขทูบนะครับผมเนาะ สำหรับพี่ๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะสำหรับพี่ๆบางท่านนะครับอาจจะชอบแนวทางเลขทูบก็ไปเสี่ยงโชคนะครับเมื่อวานนี้ก็ มีโชคกันนะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็สรุปเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับพี่ๆเนาะนะครับมาเป็นเพียงแค่ตัววิ่งนะครับในรอบเช้านะครับหรือว่าใครเอา5ไปวิ่งรูดก็เข้าไปที่75นะครับ ส่วนในรอบอื่นนั้นหลุดนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับจะเป็นรอบ VIP นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับนะครับเช้า ผมให้วิ่ง ไปที่5นะครับผม สายรูดให้ไปที่1นะครับ ประกบคู่50 51 52 56 10 12 16แล้วก็18นะครับผม3ตัวจะเป็นในที่5 1 2 1 5 6นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 12 56 10 51นะครับอันนี้ในตัวเจาะนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่เลข2นะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลข8นะครับ ประกบคู่ก็จะมี20 24 27 28นะครับ80 80 83นะครับ84แล้วก็87นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะรอบบ่ายนะครับตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่28นะครับ20นะครับผม87แล้วก็83นะครับ20 28 83 87นะครับตัวเจาะ3ตัวนะครับ3ตัวจะเป็นที่820นะครับ287นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือว่ายังไม่แน่ใจก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ